อ่าสวัสดีครับ วันนี้แมตช์ชิงประจำวันเสาร์ที่เท่าไหร่นะคุณลืมอีกแล้ว
ห้าครับห้าห้า
พัน
เสาร์ที่ห้า
เบอร์ห้าบ้าง
ยี่ห้าแปะมึงนี่ห้ามีนานะครับหกหกห้าเอาละวันนี้เหน็ดเหนื่อยเป็นการ์ดที่สามของการแข่งวันนี้เลยโอ้ยเย็นเลยอะอ่ะแมตช์ชิงแล้วอย่ากระแทกโต๊ะแล้วพี่พี่วางกล้องบนโต๊ะ
ห้ามีนาหกมีนา
เอาคนแรกก่อนเลย พี่บอลเลอร์ พี่บอลเลอร์เอาอะไรมาเล่น
เอาโกนพาลาดิน
โกนนะครับ
นะครับ
เสื้อคุ้นๆนะครับ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว เสื้อเลฟูของปลอม เอาเจอกับเจ้าเก่งไอ้เจ้ากิจ เอาอะไรมาเล่น
ชาโดพาลาดิน
ชาโดรอบรองเจอใครมา กีเซ่
อีเซ่
โอ
เจอพี่นกออราเคิลกีเซ่โคตรเหนียวเลยแต่ว่า
้ย
สุดท้ายชนะด้วยอะไร อย่าคาโต๊ะ
เดบโร
ชนะด้วยชาโด
ทุย ชนะด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เดบโร
เดโบห้ามกาดเพราะว่ามันต้องแดกสองตัว
อ่า ใช่
แดกไม่ได้
แต่ว่ากีเซ่กินไม่ได้
กีเซ่ฮะ กินไม่ได้ครับ
กินไม่ได้เลยเท่
เลยกาดไม่ได้เลยเจอไปสองคีมาบัก แล้วมันเช็ค
ไม่ตีเรนเจอร์ป่ะ
พี่ได้ยินขี้ขี้ขี้อะไรไม่รู้ของมันเนี่ยใช่ไหมได้กี่คีวะทีสุดท้ายเนี่ย
สอง ได้เพิ่มอีกสอง
ก็เป็นสี่คีหลับเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราเล่นตาเดียวรู้เรื่องนะครับ เป็นแวนภาคพรีเมียมนะครับไม่ใช่ภาคดิแวนพรีเมียม
อ่า
เอาอะไรมาลงก็ได้นะครับที่เป็นภาษาไทยที่ไม่โดนติดโดนแบน
หยุดหยุดหยุด เอาสองใบ เอากี่ใบว่ามา
สับก่อน
เอาสับก่อนให้สับก่อนอ่ะปาบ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 โอเคพอ
พอ ห้าใบ
หนึ่งสองสาม
ไอ้กิจวิเล่นผิดนี่หว่า ใช่ไหมมีอันหนึ่งอะใช่ไหมกิจ
เดี๋ยวตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
น่าจำได้แล้ว
ต้องรีบแชมป์อีกแล้วตอนนั้นนะมึงอะโดนอีกแล้ว ถือว่าไม่ได้แชมป์อีกแล้วมึงไอ้กิจ
โอ้อื้อหือ
วันนั้นอะไรพี่เจอแล้วพี่ลืมทักเข้าไป
ร้าน ร้านนี้ไม่มีแชมป์หรอกเพราะไอโอ
อ่าเดี๋ยวดูนะ
ร้านนี้ไม่มีเจ้า
ริแชมป์หมด
ร้านนี้แม่งอ่าพี่จะหัวก้อยนะใครชนะลงก่อนเลย
เปลี่ยนสาม
อ่าเปลี่ยนให้เสร็จก่อนอ่าทำให้เสร็จก่อนย้ำนะชนะลงก่อน
ร้อย
อ่ะมันก็จะไปชนะลงก่อนละดูกายหมดละ
ดูกันหมดดูไม่ดูก็เอาชนะลงก่อนเลยเพื่อความชัวร์
ชัวร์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 
ชัวร์
กี่ใบครับ
ขอสำเนียงที่ถูกต้อง
ฮะ
อ่ะ
ห้าห้าโอเค
ไอบอลรู้ได้ไงวะฮะห้าอ๋อก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าห้า
โอเค
แบบ
หยุดเราสองใบ
ที่อยู่ตั้งนานแล้ว
อะไร
มึงช้าตลอดเลยบอลอ้าว one two three
ใครหัวไป
หัวแล้วก้อยใครทายก่อนอ่าหัวกิดอ่ะ
หัว ดึงดึงดึง
พี่บอลหัวกิดก้อย
โอเค
อ่าก้อยอีกแล้วครับไอเหรียญนี้กูเปลี่ยนมาสามเหรียญมันก็ก้อยทุกตาเลยว่ะ
เอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันมีสองด้านหรือเปล่า
ด้านเดียว
จั่วว่าเธอ
มันมันมีโอกาสออกตรงกลางไหม
จะมีได้ไงเรากูเป็นคนคีบ
ก็แทง
ในต้องเตะเซลยี่
ไลท์
ในการ์ตูนมี
อ๋อ
จั่วแล้วก็
ใช่ ขยับเนี้ยเราจะคีบตก
เอ้ย โอ้ my god พอเลย
ไม่นะ โกงพาลาดินแล้วมึงมีทางเตะมันไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เลิกที่มีทางเตะ
เอาเข้าจบกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา
ใบเก้
จัว
Excel เจอกระต่ายน้อยคอยรัก
เอาตีก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ไม่คุยแล้วตีแม่งเลย
ไม่การดไม่การด
โจ้ยไปดิ โอ้ยไม่มีครับ
โอ้โห
อ่ะเริ่มจั่ว
ผ่าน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 
โอ้โห
ไปก่อนล่ะ
ใส่ครับในส่ง
โหแห่อะไรขนาดนี้
หกเจ็ด
เก้าพันแวน
เฮ้ย ของต้องแพงนั้นเลยว่ะ มาทีเดียวหยุดโลกจงมา
วิวให้วิวนับเลยก็ได้
อย่าช้า ตายแล้ว
เก้าพันแวน
มีเกินมั้ยอ๋อมีข้างล่างอีกเหรอถ้าค่าทิ้งเลยก็ได้ครับ
เอาไม่ต้องหยุดเดี๋ยวนะ ขอนับของต้องใช้ก่อน ต้องใช้ ต้องใช้
มาครับ
ต้องใช้
ต้องใช้พี่บอลบอกของต้องใช้
อืมขอ
ใช้อะไรวะ
ใช้ในลบก็ยอมยอมยอม
โอ้ยอุ้มมึงอีกแล้วไปใช้ในนรกไปพี่บอล เจอกระต่ายน้อยทำไงอะ
เปิดได้วันนี้ใบแรกก็โกก็จะไม่ค่อยชอบนะ
ฮิวฮิวได้ พลังแวน
โอ้ยเอาเอาเข้ามาเข้ามา
อะไรนะ
หมื่นเจ็ด
ยังไม่ได้ลองนะเปิดเข้าอันนู้น
เท่าไหร่
หมื่นห้าหนึ่งได้
มาดิครับ
มันช้ามันไม่ทัน
จะเอ๋นี่
เกียร์ต่อ
โอ้โ
ไง
เอ้ย
ห
คิโตะคิโตะคอทิกเกอร์
นี่ไง
เฮ้ย อย่าเร็วดิ เข้าเทิร์นจั่ว
นะคุณไวไม่ใช่เหรอผมก็
เวลาไม่มี
เฮ้ยเป็นไง
ไวเข้ามัน
คนมันรีบ
โอ้โหมีการเยาะเย้ยกันด้วย
เดี๋ยวนะอยู่บนมือบอกเนี่ยโอเคอยู่บนมือ
เราสแกนไม่ยังเราวิว
ไลท์สกิลบอกว่า
เกตเราถือว่ายี่ห้า
บนสนามทิ้งมือหนึ่งใบ หากาเลต
ตอนนี้ไม่ทำระบบอยู่
กาเลนยืนเลนบนโคตรเก่ง
อะไร
ไม่ใช่
หากาเลียด
กาเลตหน้าตากาเลตเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้ยัง
เราใจจดใจจ่อ
อะไรคุณเนี่ยครับ
ยังดีนะยังไม่
เราอะ
อะไรคุณเนี่ยครับ
เก่งเกินเก่งเกิน
ยังไม่รวบกองดีนะ ยังดีนะไม่รวบกองขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับคอมเมนต์ไซกาเลตนะ
หืม
ไม่ต้องไม่ต้องถ้าหน้าร้านจองเลย
คอลงเรียกาสับกองโอเคสับกองกี่ใบ
อย่า Google Form
ห้าใบ
หน้าร้านก็จองเลยดิ
หนึ่งสองสามสี่
รับหน้าร้านนี่สบายๆไม่ต้องส่งง่ายๆเอาวิวมาวันหลังแล้ว
ห้า จากนั้นมีอยู่แล้ว คอทีนี้ว่าเลือกการที่ชื่อ
การเช่าอะไรเอ่ย
นักรบคลิปและสวินที่ห้องการเลยจากหนึ่งใบ
ขอใส่ฉี่เลยไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ตอนนี้โดนแบนใช่ไหมครับโดนแบนยังไงนะ
ห้ามเป็นตัวเริ่มห้าม
ห้าม
อ๋อให้
เป็นตัวเริ่ม
ห้ามห้ามเป็นตัวเริ่ม
ไปตัวเริ่ม โอเค โอเค
ไปไหนแล้ว
แค่ของภาคปกตินะ
ขอให้มึงดูเวลาคุณ
ปกติ
อ่า
อ่า
ฮะ
แล้วหาบอลเอเซลไลท์
ของของไม่ใช่ของภาคปกติของภาคจีต้องพูดอย่างนี้
โอเคโอเค
พรีเมียม
อืม
หาบอลเอเซลมาไลท์
เอานั่งสรุป
บรอน อัศวิน อะไรนะ
สับกอง
อัศวินผู้เล่าร้อน
เราชื่ออะไร
อัศวินฟ้าคำราม ไม่ราชสีห์ผู้เล่าร้อน ไม่มีอัศวินด้วยจ้ะ
บรอน
โอ้ยเฮียไปชนะไหน
เอเซล
เดี๋ยวนะสองตัวอยู่ไหนติดแล้วใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับ
ที่คอสองตัวแล้วไง
ครับ
อยู่ไหนติดแล้วนะโอเค
ครับผม
ไปเลย
เดี๋ยวดิยังไม่จบ อ่า
ใส่เลยใช่ไหม
โอ้
คอ
เก้าห้า
Wonder Easy
ทำอะไรได้ครับบอก skill ซะหน่อยเผื่อคนไม่รู้
วันเดอร์เอเซลบอกว่า เมื่อเข้าช่อง rear guard ถ้า van เป็นเกรดสามที่มีคำว่าเอเซลในชื่อการ์ด และ stand อยู่ ค้นหาเอเซลไม่เกินหนึ่งใบ
ทำไมไทยไม่แบนไม่ไป
ไม่รู้
ผู้เร่าร้อน
รายการได้เข้า stand แล้วบวกห้าพัน
อ๋อ
ไหนๆมาแล้วเอาให้สุด
เราชื่ออะไรตังนะ
ไปให้สุด เดี๋ยวต้องทิ้งมือหนึ่งด้วยนี่หว่ามือ
จ่ายเงินเลยใช่ไหม
โนคิปปิด
จะไม่เหลือแล้วเนี่ย
จ่ายแล้ว ของเราเท่าไหร่วะเก้าห้าบอกว่า
อืม
ห้าสามร้อยเก้าสิบทั้งหมด
counter blast หนึ่งอยู่บนมือครับ
มีการให้ดูการ์ดเกิดขึ้นนะ
อุ้ย
เป็น อ่าชื่ออะไรนะ
เลเวนแฮร์
เรเวนแฮร์
ใช่
นี่ครับความขี้โกงของนี้มันปั๊มกิฟเร็วเกินไปรับไม่ได้
รีบจัดจัด
ครับ
แบนครับแบนแบน
จากนั้น
อันนี้ไม่ได้สกัดเลย
จากนั้น skill unite ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คาร์บาสอง
counter blast สอง
โอ้โห แล้วเขาไปต่อ
ทำไมครับ
แล้วเขาไปต่อแบบนี้
ทิ้งมือหนึ่ง
นี่คือ
ปล่อยห้าแดม
สเปซไงใช่ไหม
มาสวย
สเปียร์
ซิปจะไปหน้าร้าน
สเปียร์ออฟลองคินุ
สเปียร์เอ็กซ์
สเปียร์เอ็ก skill บอกว่า
สเปียร์ครอส
soul blast หนึ่ง
ครับ อันนี้เป็น skill เมื่อลงหรือว่า X
ที่อ่านให้จดแพ็ก
เมื่อ Active Active
โอเคโอเคโอเค
เกจเพราะว่าขี้เกียจส่งนี่นู่นนี่แต่ถ้าหน้าร้านนิ่มเลยจดเลย
หงาย G หนึ่ง อ่าเปิดห้าคอ ไม่เกินสอง
เฮ้ย จะเล่นต่อไหมมันมีตัวเนี้ย เลิกได้แล้วมั้ง
ก็ไว้เว็บห้าเวียนแวนค่อยตีก็ได้
วันนี้เขาปั๊มเร็วกันไปนะเขาปั๊มสามมาเลยนะเขารีบจัดเลยแหละ
พี่ไปใครของกลับมาสาม damage กับหนึ่ง damage
โอ้
ฮะ
ต้าเรามาคุยกันหน่อยดิว่า
ครับ
deck โกโกของพี่บอลมีทางมีสิทธิ์เอากระต่ายออกไหม
อืม
มีไหม
ผมกำลังนึกอยู่
ไม่มีอะโกไม่มีป่ะ
อ่า
โกโกมันมีใบเชือดอยู่แต่แบบมันเป็นใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ไม่น่าใช้
เก่า
ไม่มีคนใช้ป่ะ
เกตเกตมั่นใจไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไหนเสร็จแน่ไอ้บอล
นี่
หนึ่งสองสามสี่ก็ไม่ต้องเสียบัตรอยู่ดีตีได้
ไม่ไม่ไม่มีไม่คนใช้
แต่มีคนไทยว่าไม่รู้
วันเปิดก็ไม่เสีย
อ๋อเขาอาจจะใส่ก็ได้ ใครจะไปรู้
มีเชือดเชือดตัวเอง
ไม่กล้า
ไปก่อนนะ
One
หนึ่ง
two
สอง
three
โอ้
เงียบกริบเลยมึง
คีพาเวน
คีพาวเวอร์แวนอ่า
โอ้โห
สิบเก้ายังเข้าอยู่อะ
ขี้หมื่น
เอ้ย
โอเคสิบเก้า
สิบเก้ายังเข้าอยู่
หรือวายกูหายไปวะ
ไอ้นี่ถ้าตีเลียหรือไม่สนใจตีอะไรก็ได้เว็บเว็บที่ห้า
เมื่อขึ้นเว็บห้าครับ
ไม่สนใจ
ต้องต้อง อ่าต้องตีแวนนะถึงจะเคาน์เตอร์บาร์ใช่ใช่
อ๋อต้องแวนใช่ไหม
แวนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้อุ้มนุ่มวนะมึงเนี่ย
ตีตีเลียไม่ต้องเคาน์เตอร์บาร์นะ
อ่านได้ปะ อ่านได้ปะ
อืม
เอาไปอ่านเอาไปอ่าน
เป็นจัดแล้วนะเราอะ
เข้าไหมที่เหลือเข้าไหม
โอ้สมตีแวนถูกต้องครับ
นั่นแหละ
ต้องแวนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่างั้นไม่แวนก็ลุย
สิบเก้าสิบเก้า
ไม่ไม่ไม่งั้นจะเก่งไป
สิบเก้ายังเข้าอยู่แต่ตัวอันตรายตีตัวนี้ดีกว่า
ปล่อยครับ
สิบเก้ายังเข้าแวนอยู่
อ๋อยังตีแวนได้อยู่ไม่ตีเหรอ
เสร็จ
โอเค
โอ้โห
ตัวนู้นมันอันตรายเลยเลาะไปข้างหนึ่งผ่านครับ
ไงต่อดี
เอาพี่บอลขึ้นเกียร์สามก่อนเลยเหรอไอย
อืม
เขาเขา
เมื่อเมื่อกี้ขึ้นไปสี่
เอาสไตล์ก่อน
จำครับเขาจำครับ
เลยนะครับ
จำมา
อ๋อมันจำเอาเหรอเออใช่สี่นี่หว่า
เมื่อกี้ขึ้นไปสี่เลยด้วย เมื่อกี้เกรดสี่
คือเสียลงมาสาม
เอาจำเว้ยจำเว้ย
ไงต่ออ่ะ
บอกเลยถ้าไม่มีกระต่ายนะงานเนี้ยไอ้กิจหัวแตกอะข้างนี้ไม่มีกระต่ายนี่หัวแตก
อืม
อย่าบอกนะ
อ้าว
ไม่กัด
เล่นกันอย่างนี้เหรอ
ไม่มี มันไม่มีต้องเข้าใจ
เอาไม่มีเว้ย
ตีอากาศ
อือฮึ
เช็คเลย
ไปส่งไปเกิด
เดี๋ยวกัน
เจอกัน
ทีเรียกาศ
ไม่เข้า
เอาแล้ว
ตีเหลี่ยม
เอาไม่เข้าไม่เข้า
เราไปบอก
ไม่บอกทำไมแล้วถ้าเขาดึงลง
เกือบแล้วเกือบ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกาเกือบกาแล้ว
ไอ้กินไปบอกมันทำไม
อ๋อ
แล้วแล้ว
เรา
ลืม
บอกตามนั้นด้วย
ต้องเรียนต้องเรียน
ต้องเรียวเลย
ถ้าเขาดึงลง
ไอ้บอลจะกำลังจะกาดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กำลังจะแท้งแล้ว
ถ้าเขาดึงลงดอก
โถ่เอ้ยเสียดาย
ได้เปรียบเรา
ลืม
ไอ้กิจเอ้ย
อะไรครับ
เจอเจอ
แต่เขาไก่ก็ได้เปรียบเรา
อะไร
มุกเนี่ยใครชอบใช้นะมาตีเนี่ยไม่
ผ่านครับ
มาเทิร์น
เข้าเนี่ย
จัว
เมื่อก่อนเนี่ยที่กูเห็นเนี่ยนะไอ้อุ้มเนี่ยใช้บ่อยเมื่อก่อน
ไอต้าไอต้านี่ ไอต้าว่าไอต้า
พี่โอมพี่โอม
ต้าต้าต้า
มึงไงอุ้ม
พี่โอม
ผมเดียวมาจากไอต้า
พี่โอม
ผมเดียวมาจากไอต้า
พี่โอม
ตัวกูเห็นมึงทำบ่อยมากเลยอุ้มเมื่อก่อนนะ
ไม่มีหาอะไรให้โดดแล้ว ก็สดๆอย่างนี้เลย
อุ้ย
หมื่นความบอกวะ ไม่บอกหมื่นสองแวน
นี่ครับ
เฮ้ยจะไปเล่นเลยนะ
โอ้ย
จะเอ๋
เฮ้ย
ฮิวฮิวได้
ยังจะหิวอีกอะ
ฮิวได้อีกเหรอ
พลังให้ตัว เอ้ย เดี๋ยวมันไม่เข้าตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวไม่เข้าตัวนี้เลยพลังให้ตัวนี้ครับ
เหลืองไหมไม่เหลืองเอาละมึงงาน
อุ้ยโอ้โห
อ่าฮะ
เข้าแล้วมึง
สิบเก้า
เบืองมือชิบหาย
นี่ก็
เฮ้ย
โอ้โห
สิบเก้า
บอลบอกบอลอย่านึกว่าไม่มีการดนะครับพี่บอล
ไม่ได้
สองแปด
ยี่แปดปล่อยฮึ
สองแปด
ปล่อยอีกที
วันทูทีโฟไฟแล้ว
ไม่เอารุ่นฮิวไงรุ่นฮิว
สองแปด
ทุย
รุ่นฮิวรุ่นฮิวไม่เสียมือ
สองแปดสองสี่
ยังไม่พอเหรอ
เออว่ะ
โอ้ไอ้กิดมึงอุตส่าห์มีกระต่าย
โอ้โห
ผ่านผ่านผ่าน
น้อยคอยรักแล้วนะมึง
สี่เว็บพอดีไง
ไม่พอ
พอดีคำ
โอ้ มันไม่ทันไง นี่ไงทำไมวะ
เขาเล่นแบบพอดีคำนะครับ
แล้วทำไมไม่เล่นเองนะครับลุยลุยเดี๋ยวกูโดนด่าอีกไงไปยุ่งกับมัน เราคุยกันแบบว่า ภาคทีมฟุตบอลก็ไม่ได้นะ เพราะว่าคนภาคในสนามไม่ได้ยินแต่ เราคุยกันตรงนี้คนภาคคนเล่นมันได้ยินไง
ของไม่ทัน
เราทำบ้างไหมแบบพากันข้างนอก
เออนะ แล้วกูจะดูตรงไหนวะ
ทำเป็นช็อต
เออดูไง
กูเปิดจอใช่ไหม
เรียกอะ
เอาตีเลียวเว้ย
เกียร์สอง
เหมือน
จ้างทีมภาค
บรรยากาศโอเคครับ
เช็คมาฮิว
ยูทิกเกอร์
โอ้โหย
เมื่อกี้ปล่อยสักก็เดียวไม่ใช่มันจั่วก่อนนี่หว่า
ปล่อยปล่อยได้คิว
พอข้าง
เอาหลังข้างเว้ย
เกียร์สอง
โอ้ย
ดูเซน
โอเคจั่ว
โอ้ยยังไม่มี
เหมือนจะยอมเลยกิจเล่นอย่างเงี้ย
เอา
อันนี้ครับเขา
โอ้ห้าเวฟดีไหมเนี่ย
แต่ดูแล้วก็เล่นยากอยู่นะครับ
ไม่ได้ยากนะ
หนึ่งสองสามสี่ระหว่างค่อยดอกตบห้าบ้าเลยจะบ้าเลย
อ้าวอ้าว
บอกใครจะชันอีกคนหนึ่งเขาคุยตัวเองอยู่นะครับ ถ้าใครสงสัย
ไปเลย
เอ้ย ลุยแล้ว
ไปเลย
ลุยแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
ได้ฟอนต์มารู้เรื่องละมึง
ไม่กัด
ไม่การ์ด
ฟอน
นี่
นี่
ทิกเกอร์
ไง
เอากูล้อเล่นนะเนี่ย
ไง
เออ ฟอนต์เดียว ฟอนต์เดียว
ไอ้ยูไอ้บอลบอกเอาขี้เลยได้เปล่า
จะอี
เข้าแวน
แต่ทิกเกอร์เป็น
อ้าวคืนเว้ย
ยื้อได้นิดนึง สิบแปดสองแปด
สองแปดโอ้
อันนี้เท่าไหร่สิบ
สลาย
สิบสี่
เก้า เออ
สิบสี่ทิกเก่า
เอาเก่าเหรอ
เก้าเก้าเก้า
เก่าครับไม่ใช่ใหม่
ไม่นะ
เก้าเก้า
เนี่ยข้อเสียชาโดว์ทิกเก่าทิกใช้ทิกเก่าเยอะ
เขาเลย ก็ใช่ใช้ที่เก่าเยอะมาก
อื้อหืออื้อหือที่เก่าที่เก่าสองใบ
โอ้
สามสอง
อือหือ
ไม่กาดครับ
เออ
เปิดมา
เอ้ยฮิวพาแวน
นี่ ไง
เอ้ยยังรอดเว้ยนี่เก่าใหม่วะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่
ไม่
ใหม่ใหม่เข้าไหมเข้าไหม
ใหม่แล้วใหม่แล้ว
สามสองยังเข้าอยู่ได้แค่เมื่อกี้
บวกหมื่นห้า
สิบสี่สองสี่ยังเข้าอยู่
สามสิบสอง
สามสิบสอง
เฮ้ย
หมื่นอุ้ย
โอ้โห
ไม่ตาย
จัวเกตสามมาแล้วสไตล์ปิดเกม
โอ้ย
อ่ะไม่ได้ยังไงไม่ได้
จัวเกตสามมา
จะเอ๋ ฮึบ
ทำจริง
ยังไงมันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
การเล่นการ์ดเนี่ยคือการแก้ปัญหาเวลา
ดูท่า
เวลาเราเสียเปรียบนะครับ ค่อยๆคิดไป ค่อยๆคิด ให้ผมคิดอะไรพี่ ตอนนี้ผมคิดอะไร พี่ต้องบอกผมแต่แรก ไม่ได้มาคิดตอนนี้
อืม
คิดนี่ไงมายากลเนี่ยลองฝึกมายากลไหม
คิดที่จะโกง ไม่ใช่ละไอ้อุ้มมึงนี่พี่เลน
ก็
บอลเอเซลตัวขวา
เฮ้ย
ตัวขวา
ใช่
ขวาใครก็ไม่รู้
ขวาพี่ขวาพี่
ฮะ
ขวาพี่
เอาเอาสักตัวก็ได้ตัวไหนก็ได้
ไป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 
มันไม่ต่างกันนะ
เช็คมา
เอาข้าง
ไปส่งไปเกิดใหม่บายสองทีโดนชี้
มันเล่นรอแพ้เลยเนี่ย
ร้อน
ฮะ
ร้อน
นี่เหรอ่ะ
เนี่ยมัน
เท่าไหร่นะ
มันทำไงได้สู้เขา
บวกห้าพันใช่ป่ะ
ไอ้มดแดง
อากาศ
อือหือ
ผ่านนะ
ผ่านผ่านผ่าน
มาเทิร์นจั่ว
เออ
ไปไปอีกทีสิบสองนวดเข้าไป
สิบสอง ไม่กัด
ไม่กล้า
เออกูเหนื่อยแทนจริงๆ
เออ
ฮัลโหลดอดดอดดอ
ไม่ไหวอ่ะ
อันนี้จั่ว
เรียบร้อย
ไม่ไหว
เอ๊
อ่ะ
ว้ายพลาดเลย อ่ะตบมือกันหน่อยว่า
โอ้
ไม่สมศักดิ์ศรีเลยแม่ง
ส่งลงไปตั้งแต่แรกแล้ว
ดีนะที่มันตก
สองตัวเลยว่ะ
ไอ้บอลแม่ง
ขัดใจพี่บอลมากเลย
มีตัวเดียว
ฮะ
ขัดใจพี่บอล
ไอ้บอลมีตัวเดียว
ขัดใจยังไงขัดใจยังไงว่ามาดิ
เข้าใจไงว่ามาว่ามา
ถ้าพี่บอลลงอีกข้างเนี่ยแล้วแบบเอาข้างข้างข้างเปิดต่อสี่เวฟแล้วแวนตีอะไม่ต้องเคาน์เตอร์บาร์ด้วยซ้ำเอาเผื่อได้ฟอนต์
ไม่เผื่อได้ฟอนต์ไงเผื่อได้ฟอนต์ไง เก็บ
โอ้ยยังแกงกอีกกูไปหัวเว็บเลยไอ้เยี่ยม
เก็บ เก็บมือไว้บ้าง เก็บมือไว้บ้าง
ถ้าถ้าเขาห้าเดมหน้าเวฟเลย
ฮาแดมเขามีคือประกันไงก็ชนะบอลบอก
เย้
เล่นยังไงก็ชนะแน่
เราไม่ปากดีขนาดนั้น
เอาละเราลาด้วยอุ้มดีกว่าแม่งเสียเข้าสนาม ตกรอบตลอดเลยมืออุ้มเดี๋ยวนี้
โชคดีตีสวัสดิ์
โชคดีครับบ๊ายบายอุ้มบ๊ายบายหน่อยแล้ว
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวครับ